สวัสดีครับพบกับผมปอป๊อปเช่นเคยนะฮะ แล้ววันนี้ก็
จะมา Root Emu เวอร์ชันล่าสุด
ตามปกติแล้วอุ้ยก็เข้าไปเช็คกด root แล้วมันก็ root ได้ไม่ใช่เหรอฮะ
อา ใช่ แต่เดี๋ยวนี้คือมันมีขั้นกว่าของการ Root
อุ้ยมันมันเป็นยังไงฮะ
ก่อนหน้าเรา Root เพื่อจะได้เข้าถึงระบบ ใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวที่จะมีพวกเรื่องของโมดูลที่จะสามารถทำให้เครื่องคุณเร็วขึ้น แรงขึ้น อะไรแบบเงี้ยครับ ซึ่งมันจะมาพ่วงกับตัว LPoser ที่จะเป็นตัวเสริมโมดูลอีกทีหนึ่ง
มามามาเริ่มแรกใช้อะไรก่อนครับ
อ่า อย่างแรกใช้ Emu ที่ชื่อว่า MuMu ครับ
MuMu Player นะฮะ Let's go ขั้นต่อไปเลยครับ เรา create กันเลย Android สิบสอง
ครับผม
ใช่ไหม
ใช่ครับ น่าจะเป็นใหม่สุด อีกอันหนึ่งน่าจะเป็น Nox Nox สิบสอง หรือ BlueStacks สิบสอง เนี่ย ผมไม่มั่นใจนะ
อ้าวโอเค ผมสร้างแล้วทำอะไรต่อ
อืม
อ้าวมาแล้ว
อ่า พอเริ่มปุ๊บ เข้าไปที่ตรงนี้ครับ ตั้งค่าครับ แล้วก็ Setting
Setting
แล้วก็เลือกไปเลยครับ Other ครับผม แล้วก็กดที่ Enable Root
Permission on the mobile phone
Permission นะ ครับ แล้วก็กลับไปที่ Disk อีกทีหนึ่ง แล้วก็กด Enable System Disk แล้วก็กด Restart ครับผม อา พอเปิดอีกรอบหนึ่งเราจะได้สิทธิ์ Root แล้ว คราวนี้เราก็เอาไฟล์ที่เราโหลดมานะครับ
อ่าลากใส่ ลากใส่
ใช่ครับ ก็คือลง อ่า แอป สอง อันนี้ก่อนนะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ อันนี้ครับ แล้วกด Remember Choice อ่า พอขึ้นอย่างงี้ปุ๊บ กดติดตั้งครับผม แล้วก็เลือกอันนี้ พอเลือกอันนี้ปุ๊บ กดกากบาทแอปครับ ต้องเลือกอย่างน้อย หนึ่ง รอบครับผม แล้วก็เข้าไปที่ติดตั้งอีกรอบหนึ่ง คราวนี้ก็จะ จะ มันจะขึ้น อ่า ติดตั้งแบบโดยตรงนะครับ แล้วก็เลือกที่คำว่า อ่า Direct Installer แล้วก็ Modify System and Directory นะครับ กดปุ๊บ กดตรงนี้ปุ๊บ ก็กด Restart หนึ่ง รอบครับผม โอเคนะครับ พอ Restart ขึ้นมาแล้ว ก็เข้าที่ Kitsune เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งมันจะขึ้นว่า
มันมัน detect อยู่ตอนนี้ไปลบด้วย
เอส ยู เนี่ยคือ binary เก่า อ่า เป็นตัวสิทธิ์ Root เก่า Magisk อะมันจะใช้คนละตัวกัน ซึ่งเราก็ต้องไปลบ แล้วกดออกไปเลยครับ แล้วก็เข้าไปที่นี่ครับ โปรแกรมอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัว MT Manager ครับผม นะครับ ให้สิทธิ์ในการ Root นะครับ แล้วกด อ่า เข้าใจ แล้วก็มันก็จะขอพวก permission เช่น การขอเข้าถึงไฟล์ทุกไฟล์ อันนี้ก็รอนะครับ อ่า รอแป๊บหนึ่งให้มันขึ้นจบที่อัปเดต แล้วกด Skip ครับผม แล้วกดปิด แล้วก็เปิดใหม่ พอกดแล้วปิดแล้วเปิดใหม่นะครับ กดกลับเข้ามานะครับ หนึ่ง ที สอง ที สาม ที นะครับ จะเจอ จะเจอหน้านี้ให้เข้าไปที่คำว่า System ครับผม แล้วก็เข้าไปที่คำว่า Bin นะครับ แล้วก็เลื่อนหาสิ่งที่เรียกว่า เอส ยู ซึ่งก็จะอยู่ล่างๆนะครับ พอเจอไฟล์นี้ปุ๊บ กดค้างครับ แล้วก็ delete ทิ้งไปเลยครับผม แล้วก็เลื่อนกลับเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือเป็นตัว Xbin นะครับ ก็มันจะมี เอส ยู เหมือนกัน แล้วก็ delete ครับผม พอเสร็จตรงนี้เรียบร้อยครับ ปิดโปรแกรมทิ้งไปได้เลยครับ จะเป็นแล้วครับ แล้วคราวนี้เข้า เข้า Kitsune อีกทีหนึ่งครับ คราวนี้ก็จะสามารถใช้งานได้ ไม่มีปัญหา แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับในการลง อ่า ตัวโมดูล ตัว ตัว LSPosed นะครับ ก็คือกดตั้งที่ Directory ได้เลยนะครับ แล้วก็เลือก ซึ่งอันเนี้ยยังไม่มี เราสามารถไปเพิ่มตัว Directory ตรงนี้ผ่านทาง อ่า File Transfer ครับผม แล้วก็กด Open Open ตรงนี้ใช่เปล่า
Open ใช่
แล้วก็ลากตัว LSPosed ใส่เข้าไปครับ โอเคครับ พอลาก LSPosed ใส่ไปปุ๊บ คราวนี้ก็กดกลับมาที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ลิงก์สักรอบหนึ่ง ก็จะขึ้นมาแล้ว นี้กดโอเคเลยครับผม พอ อย่างงี้เสร็จปุ๊บ ใช่ไหมครับ กลับไปที่หน้า Home อีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เปิดตัว Zygisk นะครับ พอกด Zygisk ปุ๊บ คราวนี้ครับ กดรีเครื่องอีกหนึ่งรอบ โอเคนะครับ แล้วก็เราก็เช็กว่า อ่า เครื่องไม่ค้าง เครื่องไม่กระตุกนะครับ แล้วก็เข้าไป อ่า พอเปิดมาตรงหน้านี้ปุ๊บ เข้าไปดูที่ Kitsune ครับผมว่า อ่า LSPosed ทำงานเรียบร้อย พอ LSPosed ทำงานปุ๊บ เรากดไปที่ MT Manager อีกหนึ่งรอบนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะไม่มี Notification ขึ้นมา เราก็เข้าไปที่ตัว อ่า MuMu Share ครับผม แล้วก็เข้าไปที่ตัวนี้ครับ LSPosed ตัวที่เราลงเมื่อกี้ แล้วก็เลื่อนหาสิ่งที่เรียกว่า Manager ครับผม พอ พอเจอ Manager ปุ๊บ กดติดตั้งครับ พอกดติดตั้งปุ๊บ กดปิดไปครับ หรือว่าจะเมื่อกี้จะรันเลยก็ได้ครับ แล้วกดออก อา คราวนี้ Manager จะขึ้นมาครับ แล้วก็มันก็จะขึ้นอย่างงี้ ก็กด Never Show ไปก็ได้ครับ คราวนี้ก็สามารถลงเมนู โมดูลเพิ่มเติมได้เลย โหลดจากตรงนี้เอาก็ได้ครับ หรือจะไปหาโหลดตามเว็บก็ได้ครับ ตรงนี้ก็ไม่มีปัญหา
อุ้ยแต่นี่เรียบร้อยแล้วแพะโอ้โห ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว นั่นแหละครับ หลัก ๆ ก็คือตรงนี้ แล้วก็คุณก็หาโมดูลมาใส่เอา ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มความแรงเครื่อง เพิ่ม เอฟ พี เอส
ในในอีบูเขาก็ทำกันเหรอ
ก็ไม่รู้สิมันมีหลายอันนะมันมีแบบ
<laughs> บ้ามันต้องเพิ่มคุณภาพเสียงนี่ครับ <laughs>
ใช่ ๆ มันก็มีเพิ่มคุณภาพเสียง เห็นไหมเนี่ย มี เห็นเปล่า Alipay High Handsome List นี่ มันก็จะเป็นพวกโมดูลที่เกี่ยวกับ เอ่อ การทำงาน เช่น แบบการหล่อ การ ยู เอส บี อะไรพวกเนี้ยครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีให้โหลด ใช่ครับ Clear Bilibili
เนี่ย biometric bypass โอ้โห
Remove Useless
แจ๋วๆทั้งนั้น
ใช่ครับผม แต่ละอย่าง น่ากลัวจริง ๆ <chuckles>
<laughs>
ก็ เป็น Emu เวอร์ชัน สิบสอง มันก็จะรองรับพวกเกมมากขึ้น แล้วก็
อืม เกมและแอปมากขึ้นนะฮะ
ใช่ครับ มันก็ ใช่ มันก็จะรองรับเกมอะไรมากขึ้น ซึ่ง ง่ายมากครับ สิบ นาทีก็เสร็จแล้ว
ก็ไปลองกันดูนะฮะ ได้ไม่ได้ยังไงก็ไม่ต้องบอกก็ได้ ช่วยไม่ได้เหมือนกัน <laughs>
ก็ผมทำผ่าน ผมมั่นใจว่าคุณก็ทำผ่าน
เออ ถ้าคุณไม่ผ่านก็เดี๋ยวก๊อปลอมไม่ให้
ไม่เข้าใจก็
<laughs> อ่ะช่างมันเถอะนะฮะ เดี๋ยวนี้ก็ได้เวลาปิดคลิปแล้วนะครับ พอเลยฮะ
ใช่ครับ ขอบคุณครับ แค่นี้คุณก็ Root ได้แล้ว
ใช่แล้ว และทั้งนี้ที่อันก็คือโม้ล้วนๆนะครับ ไม่มีความจริงผสมนะครับ ขอบคุณครับ
ใช่ ๆ ๆ
ผมหยุดคลิปได้แล้วพี่